โอ้ ลูกชายแล้วก็สวัสดีพี่จองเจ้าของสถานที่ที่นี่ครับ
ขอบคุณทุกคนครับมาเยี่ยมเรา
อ๋ออ๋อมีมีความสุขมากพี่มีความสุข
ผ่านมาก็เชิญได้เลยครับ
ครับนี่นี่เพื่อนเพื่อนร่วมงานน้องๆน่ารักทุกคนสมัยก่อนผมเป็นหนุ่มๆอยู่ที่ที่ปากช่อง
โอ้
นี่พี่จอมพี่จอมขอบอกนะพี่รัฐโหดมากสมัยยูโรรอเยนรอเยนอ่ะโหดมาก หน้าหน้าแกไม่อย่างนี้นะหน้าแกแบบ
บ้านเดียวกันเพราะว่าผมอยู่ที่บ้านแสนดาวอ่ะ ที่เข้ามาลาลีโฮมอ่ะ
อ๋อ
บ้านแสนดาว
ลาลีโฮมใช่ไหม
เข้ามา
ไอ้น้ำจำได้กูมีกูมีเพื่อนที่ชอบชาว อาร์ ที เอ็ม แล้วก็เพื่อนๆนะ ทุกคนนะที่ที่มาวันนี้นะดีใจดีใจโดยเฉพาะหน้านะแล้วแล้วพยายามจัดสักสามเดือนครั้ง สามเดือนครั้งถ้าทำได้ถ้าเดือนละครั้งก็มันเร็วไป
นานไหมครับผมคิดถึง
แต่ชอบนะพี่สถานที่นี้สนุกมากสนุกมาก สนุกมาก
นานไปนานไปผมคิดถึง
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมให้ทีมทีมงานของของมาดามก็มีทีมงานมาดามเนี่ยรอร้องเพลงอยู่ เป็นไงสาวผมทองลิซ่าลิซ่าจะร้องเมื่อไหร่
ลิซ่าเลยเหรอ
เออนี่น้องลิซ่าน้องลิซ่า
น้องลิซ่าเลย
ไอ้ไอ้สี่ทีมนี่ทีมงานมาดามเป็น engineer โพลิเมอร์นะเว้ยมึงมึงมึง engineer ไหนนี่นี่โพลิเมอร์นะเว้ย
ขอบคุณมาดามมากครับแต่ว่าวันนี้
เชิญเลยครับเชิญ
วันนี้ผมแสดงความเสียใจด้วยเพราะว่าผมพาเมียมาด้วย
engineer engineer พูดไม่ออก
ผมทำอะไรมากไม่ได้
ทำอะไรมากไม่ได้
เสียใจทุกคน
ไอ้เพื่อนนะไม่ได้เมียนะเขาหย่ากันแล้วผมหย่ากันเรียบร้อย
ก็สรุปแล้วดีใจนะได้ได้เจอพวกเราแล้วดีใจมากดีใจมาก
เอ่อคนคนนี้
ตายครับ
พี่สักนิดนึงครับ
อ่าบชอาบัญชีดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพี่สว่างมาเนี่ยอย่างน้อยๆนะอย่างน้อยๆนะ เอ่อ
ลูกน้องที่เซ็นไว้มาจ่ายกูแล้ว
ถูกนี่คือตามมาจ่ายกู
ประจำเหรอ
ประจำกลับประจำก็ก็ดีใจนะจริงๆก็
ไม่ไม่ไม่
พลอยบอกคืนด้วยนะ
เอ้าจบแล้วจบแล้วเหรอ
ไอ้ไอ้ไอ้ฐานะหัวหน้าก็ก็คุยหน่อยเลย อ่าในฐานะหัวหน้า
ไม่พูดเสร็จต้องร้อง
ไอ้ไอ้นี่มันพวกสี่ทีมเนี่ยสมัยก่อนมันรอดมาได้ไงไม่รู้เนี่ย ไอ้สูงอายุอ่ะ
นี่แหละ สูงสูงที่สุดละ
พูดผิดไปเลย
อ่าพี่ต่อพี่ต่อ
อ่าใครพูดความในใจเอ้ยเดี๋ยวทุกคนต้องพูดหน่อยดิความในใจอ่ะ เออพูดหน่อยพูดหน่อย
นะครับ ขอบคุณพี่เวลาขอบคุณมาดามขอบคุณเพื่อนๆนะครับขอบคุณพี่สว่าง
ยังยังอย่าเพิ่งขอบคุณ
ขอบคุณน้าเจี๊ยบ
รอเช็คบินก่อน
สามสิบปีแล้วเราไม่ได้เคยเจอกันเลยมาครั้งนี้ผมดีใจมากขอบคุณมากนะครับก็อยากให้น้าแมวเนี่ยผมเรียกเขาน้าแมวนะ เพราะว่ามันจะ ไม่ไม่ได้เรียกนะแมวแมว ก็วันเกิดมันก็จำได้อยู่เนาะ วัวกูตัวนึงบอกกันมัน ก็ขอบคุณมากดีใจ
พี่ไปร้านก็ไปพี่ไปร้านก็ไป
ดีดีใจแต่ยังขาดณดลยังคิดถึงณดลอยู่หวังว่าโอกาสหน้าจะได้ได้
เออ เออ เออโดนได้โดน
ได้ชวน
อ่ะเสียงหน่อยวะโอ้โหือาเตรียมอะไร
เม่อก่อนมันมันเป็นเพื่อนผมเดี๋ยวนี้มันไม่รู้มันเป็นอะไรช่างมันก็ก็ปล่อยมันก่อนเดี๋ยว
เฮ้ยเอาเอาเอา
เดี๋ยวให้พี่เขาไปเคลียร์ให้แล้วกัน
เออเดี๋ยวไปเคลียร์ให้
เพราะว่าผมกับมันไม่ได้มีทิฏฐิแล้วตัวผมมันไม่มีทิฏฐิตัวมันแล้วกัน ก็ขอบคุณครับขอบคุณ ทุกๆคนขอบคุณหลายๆฝ่ายขอบคุณน้าแมวที่จัดงานนี้ ขอบคุณครับผม
อาเจี๊ยบหน่อยหัวหน้าอีกคนหน่อยอาเจี๊ยบเจี๊ยบอ่ะหัวหน้าหัวหน้าเออ
ไม่เอาพี่เดี๋ยวไอ้เจี๊ยบขายแว่น
เออ เจี๊ยบหน่อย
ครับก็ ดีใจฮะขอบคุณกับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนเลย
อ่าตีตีช่างไฟหัวหน้าช่างไฟเตรียมต่อเลย
นะครับ เพราะว่าเราได้ก้าวออกจาก อาร์ ที เอ็ม มาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเนาะ
กูไม่ได้อยากก้าว
เพื่อที่จะ ใช้ชีวิตกับของแต่ละครอบครัวเนาะแล้วก็มีโอกาสได้เจอกันส่วนใหญ่ก็มีอยู่สองครั้งที่ได้เจอก็จะเป็นงานสีดำบ้างอะไรบ้างเพราะผมก็มีโอกาสที่จะไปสังสรรค์อะไรแต่ก็ ดีใจครับที่มีโอกาสเนาะมีโอกาสได้มาสังสรรค์มาใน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 แบบนี้ที่เรามาเจอกันกับเพื่อนๆถึงจะมายังไม่ครบนะครับแต่ก็คิดว่าโอกาสหน้าอาจจะมีสนุกเซอร์ไพรส์มากกว่านี้นะครับ ขอบคุณพี่วิรัตนะครับขอบคุณกับพี่สว่างด้วยเนาะที่เป็น หัวเรือของพวกเราตั้งแต่ที่เราทำงานมาด้วยกันครับขอบคุณมากครับผม
อาเต๋เต๋มาอ่าอ่าคนละหน่อยคนละหน่อยอ่าอ่าอ่า
เอาละครับ
เปียกเจอนะเปียกต่อเลย
เปียกเชิญนะต่อนะ ก็ต้อง ขอบคุณ
คุณอย่าพูด
เพื่อนๆไม่นานเหรอไม่นานเหรอ
คุณที่อะไรบ้างน้ำตาร่วง
ขอบคุณต่อไปจะเป็นสมาชิกวงนี้ต่อเนี่ยแหละกลุ่มนี้เพราะว่าไม่ได้มานาน พอดีโอกาสมานี้ก็โอเคแล้วกัน
ใช่ใช่ ไม่ค่อยได้เจอนะปกติไม่ค่อยได้เจอ
ใช่ครับ ก็ดีเหมือนกันที่เวลาบอกว่าสามเดือนเจอกันทีตั้งไว้ก่อน
สัก
ตั้งไว้ก่อน
ฟังไปก่อนตุ๊กตา
ครับยินดียินดีขอบคุณทุกคนครับที่ได้เจอกันโอเคครับ
อาเปียกมา
คุณไพรัตน์นะ
ไม่มีไม่มีอะไรจะพูดยาวนะ
ครับครับผมแล้วก็คุณสว่างนะนะที่ เอ่อยังไม่ลืมลูกน้องคนนี้นะครับที่ยังไม่ช่วยเหลือ
โอ้โหน่ารักพูดน่ารัก
พี่
เฮ้ย
พี่วานค่าแชร์มันจ่ายจบยัง
ไม่ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีนะ
ก็ไม่มีอะไรครับรู้สึกขอบคุณมากครับที่ยังไม่ลืมลูกน้องคนนี้ครับผมขอบคุณครับ
เออ อ่ะครบยังอ่ะ อาร์ ที เอ็ม อ่ะ หมดแล้วครับ
พูดมาสักขนาดนี้แล้วแล้วผมจะพูดอะไรครับ
อ่ะไอ้ปิดท้ายหน่อยปิดท้ายหน่อย
ไม่รู้ เอางี้เอางี้เอางี้ผมมีเซอร์ไพรส์ ผมมีเซอร์ไพรส์ มาดามครับ วันนี้มีวง อาร์ ที เอ็ม ลูกน้องพี่รัฐล้วนๆเลยครับ
มามาดามเราก็ขึ้นเขาไปเลยพูด
มาดาม ผมให้สองชั่วโมงครับ อยากอยากเกินนั้นนะพี่
ให้ทำอะไรอ่ะ
ให้พูดพูดหน่อยพูดหน่อย
ให้พูดเลยเหรอ
ครับ
ตายแล้วจะพูดเรื่องอะไรเนี่ย ให้ให้พูดเรื่องอะไรเนี่ย
อ่ะตบมือ
นี้คงเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ เพราะถ้าโอร้องทุกคนจะวิ่งขึ้นรถหมดเลย ค่ะก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่มาในวันนี้ แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักเพราะว่าโอเองไม่เคยรู้จักใครเป็นตัวเป็นตน แต่ว่ารู้จักในนามในชื่อเสียงของแต่ละคนเนี่ยพี่ไพรัตเขาจะเล่าบ่อยมากว่าลูกน้องเก่า คนนั้นเป็นอย่างนี้คนนั้นเป็นอย่างนี้ คนนั้นคนนู้นอะไรอย่างเงี้ย
มาดามครับ
ค่ะ
ผมรู้จักมากกว่าลูกน้องอีกครับ
นะคะ
ครับ
ค่ะ คือเขาจะเล่าเรื่องราวที่เขาเคยทำงานและอยู่ร่วมกันกับเพื่อนๆในในงานแล้วก็ เขาจะเล่าบ่อยๆในเรื่องที่เขาประทับใจ แต่เขาไม่เคยเล่าเรื่องที่ไม่ประทับใจนะ จะเล่าแต่เรื่องประทับใจแล้วก็เขารู้สึกว่าเขารักทุกคนมากแล้วเขาจะพูดแต่สิ่งที่ดีๆ ในแง่ดีๆ ให้กับโอฟัง ถึงแม้ว่าโออะไม่เคยเจอตัวจริง แต่โอว่ารู้จักทุกคนนานแล้วนะคะ ในนามในชื่อเสียง แต่วันนี้โอไม่รู้ว่าใครชื่ออะไรมั่งแต่รู้จักพี่ อะไรนะ คนเดียวที่เคยมาแล้วโอเจอ
เห็นไหมเห็นไหมแกบอกรู้จักแกไม่รู้จักที่ผมเลยพี่เบียร์พี่
พี่อะไรพี่อะไรนะ
พี่อำนาจพี่แมวพี่แมวพี่แมว
พี่อำนาจอ่ะ พี่พี่อำนาจแล้วก็มีพี่เจี๊ยบที่เคยมาแล้วโอรู้จักอยู่แค่นี้
พี่ต่อ เออพี่เจี๊ยบ
แต่ว่าคนอื่นเนี่ยก็จะพูดบ่อยมาก แล้วก็โอรู้จักดีที่สุดอีกคนคือพี่สุพจน์
อ่า
พี่พจน์นี่เป็นผู้
นี่นี่ เออเออเลิกกับพี่ต่อเขาจบกัน
อ๋อ
คนคนนี้ขึ้นปากช่องจำกุญแจมัด
ค่ะ
มาดามครับเขาสนิทกัน
ด้วยกัน
ค่ะ
มากเลย
เขาสนิทกันมากเลยคนเนี้ย
เขาสนิทกันมากไปเที่ยวกินด้วยกัน
พี่พี่พี่พจน์เป็นคนที่น่ารักมากๆเลย เป็น
ไอ้ต่อว่ากันเลย
อ่า
เดี๋ยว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 หลัง
ฝ่ายตรงข้ามเลย
ค่ะ
จากเดี๋ยวจากมาดามลงแล้วพี่ต่อขึ้นอีก
ค่ะพี่พี่พจน์เป็นคนที่น่ารักมากๆน่ารักซะจนตอนนี้คือเราไปซื้อที่อยู่ใกล้ๆเขาเลย เหมือนเราอยากเป็นพี่น้องกับเขา เขาเป็นคนน่ารักจริงๆ แต่เรื่องอื่นโอไม่รู้นะ แต่เท่าที่โอสัมผัสเนี่ยเขาเป็นคนที่น่ารักที่สุดแล้วนะคะ ใครที่รู้สึกไม่เข้าใจหรือว่ามีปัญหาในใจก็
เคลียร์เลยดูตัวเองด้วย
ลองคุยกันดูพี่พจน์เป็นคนหนึ่งที่
ดูตัวเองด้วยนะ
โอคิดว่าน่าจะคบคบต่อได้นะคะ ไม่
อ๋อผมคบกันมาสี่สิบปีครับมาดาม
ใช่คบต่อไปเลยค่ะ คบต่อไปเลยเขาเป็นคนน่ารักจริงๆนะคะ
ครับ
ค่ะส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความสุขมากๆ และหวังว่าคงได้มาเจอกันอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะพี่อำนาจ ต่อค่ะ
หมดหมดหมดแล้วครับ
เอาไม่เคยได้ยินเหรอเพลงเนี้ย
อ๋อ
โอ้โห
เพลงเนี้ยคุณอยู่
ไม่ทันสมัยมันเลยเอาฟังดูฟังดู
งานของกูมึงก็ไม่เข้าใจ
ได้พี่ มีจุดหมายของคุณ
แต่พี่จองอะ
จะไม่
พี่จอง
ชีวิตคนเรามันต่างกัน อีกความฝันนั้นยังมีหวังแม้กัน
แดนนี้มีต้นกัญชา ปกคลุมแน่นหนา ใบกัญชาป่านี้สะพังข้างๆโรงงานกัญชาเลย เวียงวังทองก็ลงกระท่อมพังพัง ดีกว่าเวียงราชวัง ไม่หวังจะแลมไกล ฟัง เสียงไปไม่บ้องกัญชา เดี๋ยวถ้าใคร ถ้านักร้องไม่มีใครร้องนะครับจะมีน้องกุ๊กของเรา เขาจะมาร้องกระเทยประท้วง น้องเฮเลนนะครับจะมาร้อง เฮเลนเตรียมตัว เวียงวังทองหรือจะมาสู้ กระท่อมฉัน อยู่ ประท้วงไม่หวัง สักคน มีกัญชา สุขกว่ามีผู้กมล ถึง หากฉันจน
คืนใด ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า เราพบกันใต้ดวงตะวันลอย ยามเธอนอนฉันจะกล่อมนิทรา เราพบกันแล้วพากันก้าวไป ไปเก็บไม้เก็บฟืนมาต้มกา น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืน เช่นนี้ พอผิดหวัง บางสิ่งที่ตั้งใจ ฉันไม่เคยคิดอื่นใด ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า อาทีเอ็มมาหน่อยดิเจี๊ยบ โอ้เอาขอเสียงหน่อย ยามเธอนอน เออเจี๊ยบเออเจี๊ยบได้
เราพบกันแล้วพากันก้าวไป ไปเก็บไม้เก็บฟืนมาต้ม
กา น้ำเดือด
เรามาแบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืน น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืน
อย่าตกมันอย่างเดียวครับทิปด้วยให้ทิปด้วย
ลมหายใจ ที่มี คือความคิดถึงจากฉัน ถามจะเจ็บแค่ไหน หากเธอไป รักใครสักวัน ก็ลองนับมีสายฝนลง นั่นคือน้ำตาจากใจ ก็เลยอยากให้รู้ก็เลยอยากให้เห็น ก่อนจะทำร้ายกันกว่านี้ เพราะว่ามีเธอเพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ ถ้าเธออยากทำร้ายก็เชิญ
เพลงต้องมาแล้วค่ะ <laughs> เพลงละร้อยใช่ไหม
เพลงละร้อยเขาบอกแล้ว เพลงละร้อย
นี่ ใจถึงตัว
สามคนร้อยหนึ่งได้ไหม
ให้ฉันมา มาสนใจ คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ เมื่อไรที่เธอ
ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีหรือ รักแท้ที่เคยต่อหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันร
เออมึงมึงมีใบกัป
ก ก็อย่าทำให้ฉันหลง
มึงกูไปก่อน <laughs> อันนี้ก็มีใบกป
บอกมา
เขามีกว
เออของมึงมีกป
เลยตามตรง
ผมมีคอปอ
ไม่อยากจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจ
กูไปก่อน
แค่สิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง
อ้วนอ้วน ลองลองพอป่ะ จะเล่นเสือร้อยหนึ่ง
พลอยพลอยต้องอยู่ไม่ได้แล้วนะ
ไอ้อ้วนกูให้ยืม
โอ้โห
เดี๋ยวกูไปคิดที
เก่งตัวตอนไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ
ขอเรียกเมีย
เมื่อไรที่เธอ นึกนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยส่องหามานานวันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ
ที่ที่ใครสนใจผมบอกว่า
เมื่อเธอรู้ว่าฉันรักก็อย่าทำให้ฉันหลง อย่ามาเลยตามลง ในวันที่เมื่อฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทนใจ แค่สิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง ทำลงเราเหมือนคนไม่เป็นคน
อ๋อมาดามเพิ่งเปิดฟังเหรอตายตาย
เหมือนครึ่งหนึ่งชีวิตนี้
คือจะบอกว่า
หล่นหา
ลูกพี่ผมเป็นยังไง
ย
ผมก็เป็นอย่างนั้น
แบ่งชีวิตให้เขาแล้วเขาก็พามันจากไป ไม่มีทางจะทำใจ ได้เล
จะลอง
ย ไม่เคยหันมองดูตัวมัวเสียดายวันเวลาฝันว่าอาจจะคืนมา
อ่ะอีกร้อยหนึ่งค่ะ อีกร้อยหนึ่ง
เหมือนเคย เพิ่งจะรู้ว่ารักแท้ มันไม่ไกลไม่ห่างเลยแค่เพียงกลับมาสนใจ ตัวเอง ครึ่งหนึ่งของชีวิตที่เราทำหายไป ต่อให้นอนเสียดายไปจนตายมันก็เท่านั้นเมื่ออีกครึ่งชีวิ
ร้อยหนึ่ง อ่ะ
ที่เรายังต้องการขอบคุณค่ะ
พี่
ความรักตัวเองกลับมา
ยังเหลืออีกสองคนนะครับ
เอาเอาเนี่ยไอ้ไอ้ไปกอปอยกันชวนเนี่ย engineer ด้วยกันชวนเนี่ยมาสาย
ชีวิตมันมีคุณค่า กว่านี้
engineer
นั่งควงแขนมองชูมือ
กว
ดูหน้าตามองตัวเองจ้องกระจกดูสักครั้ง
พี่กอปอ
นั้นใคร เก็บชีวิตที่เหลือทำให้ดีจะได้ไหม แล้วไม่นานจิตใจจะเต็มเหมือนเดิม มาแดนเซอร์มาค่ะ ครึ่งหนึ่งของชีวิตที่เราทำร้ายไป ต่อให้นอนเสียดายไม่สนใจไม่จับจองนะ เหลืออีกครึ่งชีวิตที่เรายังต้องการ เขาจะกลับเข้ามา ฉันก็รู้ว่าเธอรู้สึกเช่นไร แม้ไม่ต้องบอกก็พอที่จะเข้าใจ นั้น มาเกมนี้ฉันก็รู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร ไม่ต้องรอให้จบเกมฉันก็พร้อมจะยอมผลักใจ หากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอจะจากฉันไป โปรดเชื่อฉันและพอเข้าใจ ฉันเป็นแค่ทางผ่าน ฉันก็รู้ว่า เธอรู้สึกเช่นไร แม้ไม่ต้องบอกก็พอที่จะเข้าใจ ในแววตาของเธอบอกอย่างนั้น เฮ้ มาเกมนี้ฉันก็รู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร ไม่ต้องรอให้จบเกมฉันก็พร้อมจะยอมตัดใจ หากลืมฉันได้ไม่ลำบาก เธอจะลืมฉันไป แต่ตัวฉันพอเข้าใจ ฉันมันแค่ทางผ่าน คนมันรักจริง รักจนลืมเจ็บใจ ให้เธอนั้นใช้เป็นทางผ่าน
หยุดหน้ามันจนหมดหวัง
ใจแสดง ให้ทำกันไป ไม่ ต้องมีเธอมา เธอกับสายตายังชากันอยู่
ความหวัง คำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย อาจจะให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากวันเราจะมีนาย ร่วมทางไม่เคยไว้วัน จะเพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป
ครบครบครบ ใช่ เออ
ไม่อาจจะให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา
โอ้มาแล้วเนี่ย
เราและนาย
ครบครบ
จดจำไว้
อ่านครบไม่จะพิวเขาจะเสียเยอะ
ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากวันเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน จะเพื่อนกันคือเพื่อนตายตลอดไป
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมากับฉัน เธอไม่มีวันทอดทิ้งให้ฉัน เหมือน อยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอที่สุด อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังรักเธอที่สุด
ครับ ขอบคุณคุณสว่างนะครับ แวะมาได้นะครับ ครับผม แวะมาได้เลยครับ
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch Kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted.